สวัสดีครับ ในรอบนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละครเก่งนอก meta กันสักนิดนึง ที่ผมบอกได้เลยว่าสำหรับผมเนี่ย ตัวมันแบบเก่งมาตั้งแต่ซีซั่นที่ผ่านๆมาแล้ว แค่มันอาจจะโดนตัวละครอื่นใน meta เนี่ยกลบไปหน่อย นั่นก็คือ Wraith นั่นเองครับผม ก็น่าจะเห็นจากปกคลิปกันแล้ว บอกได้เลยว่าแม่งเป็นตัวที่แบบโคตรเก่งโคตรพลิ้วโคตรโหดโคตรอันตราย แต่ก่อนจะไปดูว่ามันเก่งยังไงเนี่ย ผมก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่เล่น Apex Legends อยู่ แล้วต้องการเติมเหรียญผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมเจ้าใหญ่สะดวกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้บริการมาแล้วมากกว่า หนึ่งแสน ออเดอร์ แถมตอนนี้เขามีโปรแรงเติมคุ้มลดหนักสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไม่ว่าจะเติม Apex Coin อัปเกรด Battle Pass หรือจัด skin สวยๆจากคอลเลคชันอีเวนต์ต่างๆ ได้แบบโคตรคุ้มไม่ต้องจ่ายแพง นอกจาก Apex แล้วก็มีเกมอื่นๆให้เติมอีกเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็น Valorant พี ยู บี จี Call of Duty และอื่นๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน บริการดีบริการไวใส่ใจลูกค้าต้อง Termcodegame เท่านั้น และก็อย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี แซด ศูนย์ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบ บาท ก่อนจะซื้อก็อย่าลืมใส่โค้ดกันนะครับ ก็สำหรับตัวละคร Wraith เนี่ยคือหลักๆความเก่งของตัวมันเลยนะ จะมาจาก Tactical Skill ล้วนๆเลย ที่ทำให้แบบวาร์ปหลบของหลบ skill หนีตายได้แบบชิลๆสบายๆ แล้วก็ในส่วนของตัวละครเนี่ยมันมี hitbox ค่อนข้างที่จะเล็กกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วย มันก็เลยทำให้แบบดูพลิ้วยิงยากไปนิดนึง แล้วก็ในส่วนของ skill อื่นอย่าง Passive Skill แล้วก็ Ultimate Skill เนี่ยผมมองว่าเป็น option เสริมที่จะช่วยแบบให้ทำนู่นทำนี่ได้แบบดีขึ้น เช่นแบบ Passive Skill เนี่ยก็ทำให้รู้ว่ามีคนกำลังแบบจ้องจะเล่นเราอยู่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ Ultimate Skill เนี่ยเอาไว้วิ่งทำเกมนู่นนี่นั่นตามแบบปกติเลย ไม่ว่าจะวิ่งเข้าวงวิ่งเปิด fight หรือจะวิ่งหาคงหาของอะไรนี้ก็แบบเต็มที่เลย เดี๋ยวผมค่อยไปบอกวิธีใช้ของผมกันอีกทีหนึ่งในช่วงต่อๆไป และทีนี้ผมก็จะมาอธิบายให้คำแนะนำเพิ่มเติมมาเลยนะว่าในส่วนของ Tactical Skill เนี่ยทำยังไงมันถึงจะแบบเก่งเทพซ่ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขา อย่างแรกเลยนะ ต้องมาที่ Upgrade Skill กันก่อนเลย คือผมแนะนำให้อัพตามนี้เลย สีฟ้าเนี่ยให้อัพขวา ส่วนสีม่วงเนี่ยให้อัพซ้าย คือแบบต้องอย่างนี้เท่านั้นถึงจะแบบเก่ง ถ้าเกิดไปอัพแบบอื่นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเฉยๆอะสำหรับผมอะเฉยๆอะถ้าไปอัพอย่างอื่นอะเพราะว่าสีฟ้าเลเวลสองฝั่งขวาเนี่ยมันช่วยในส่วนของลด cooldown skill ulti ก็จะแบบทำให้ ulti ของเราไวขึ้น ก็เอาไว้ทำเกมอะไรแบบตามปกติเลย cooldown ไวขึ้น แค่นี้ ส่วนฝั่งซ้ายตอนนี้ก็อย่าไปอัพก็ดูโง่ๆหน่อยตอนนี้อย่าไปอัพนะ แล้วก็สีม่วงเลเวลสามเนี่ยคือแบบต้อง mark ไว้เลย เป็นอะไรที่แบบสำคัญมากๆสำคัญสุดๆ ก็คือต้องอัพอันนี้เท่านั้น ถึงจะแบบเทพซ่าวิ่งใส่ได้หมดพร้อมหนีพร้อมบวกพร้อมไฟพร้อมหลบพร้อมวิ่งพร้อมวาร์ปต้องอัพฝั่งซ้ายเท่านั้น มันทำให้เราแบบวาร์ปหลบได้ไวขึ้นจริงๆ ถ้าจะแบบอันขวาเนี่ยที่ได้ลด cooldown มา ตามที่ผมบอกไปเลยก็คือมันไม่ได้ช่วยอะไรมากมายขนาดนั้น เว้นแต่จะใช้ท่ายากเดี๋ยวผมไปอธิบายตอนจะจบอีกทีนึง ซึ่งไอการลด cooldown เนี่ยมันสามารถแก้ไขได้ด้วยอย่างที่สองนี้เลยก็คือจะไปใช้ Power Booster Amp มาช่วยในการเพิ่มความโหดความเก่งความเจ๋งความเทพอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งมันทำให้แบบได้ลด cooldown ของสกิล Tactical เนี่ยเทียบเท่ากับอัปเกรดสกิลสีม่วงเลย ลดลงเหลือ สิบห้า วิอ่าเท่ากันเป๊ะเลย ผมไปลอง test มาแล้ว แล้วถ้าเกิดทำเงื่อนไขที่แบบน็อกศัตรูได้รัวๆเนี่ยก็คือสามารถกด warp ไหลได้แบบรัวๆเลย ในบางจังหวะเนี่ยแบบยิงหายตัวยิงหายตัวหลบได้แบบโคตรพลิ้ว ก็จะประมาณนี้เลยแล้วในส่วนของท่ายากที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วก็สำหรับใครที่แบบชินแบบชินจริงๆ ชินเวลาใช้สกิล warp Wraith เนี่ยก็คือไปอัพฝั่งขวาเหมือนกัน ทีนี้ cooldown มันก็จะเหลือ สิบห้า วิ แล้วถ้าเกิดเราไปใช้ Booster Power Amp เนี่ย cooldown มันก็จะลดลงเหลือ สิบเอ็ด วินาที ทีนี้ cooldown มันก็จะแบบไวกว่าปกตินิดนึง สามสี่ วิ ซึ่งมันก็เป็นท่ายากสำหรับคนที่แบบชินแล้วจริงๆสำหรับคนที่ชินการ warp อะนะ แต่ผมว่ายังไงคนก็ไม่ชินหรอก เพราะว่า warp ไวอะมันดีกว่าเยอะ เชื่อผม ก็คือสรุปให้อีกทีนึง หลักๆความเก่งเนี่ยก็จะมาจากอัปเกรดสกิลเลย สีม่วงฝั่งซ้ายมาจากตรงนี้เลย กับในส่วนของ Amp Booster Power ที่จะมาช่วยเสริม ให้เราแบบเก่งขึ้นไปอีก ถ้าเกิดหาได้นะ แบบหาได้ แต่ผมก็ขอให้แบบมองไว้ว่าความโหดของ Amp เนี่ย มันช่วยมาเพิ่มเฉยๆทำให้แบบเราเล่นง่ายขึ้นเล่นสบายขึ้นอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราก็คงไม่เจอ Amp นี้ทุกตา เราก็คงไปเจอ Amp นู้น Amp นี้มาใช้งานระหว่างทางแหละ เพราะยังไงมันก็ไม่ได้หาง่ายขนาดนั้น Amp อ่ะ ก็สุดท้ายและในส่วนของวิธีการเล่นของผมของผมเองย้ำเลยว่าของผมเองสำหรับในส่วนของ Tactical Skill เนี่ยก็คือใช้แบบ outplay หลบหลีกสกิลหนีตายอะไรตามแบบปกติเลย หรือไม่ก็จะเอาไว้เล่นกับ play เสี่ยงๆมุมเสี่ยงๆของผมก็คือไปอยู่ในมุมที่แบบสามารถ crossfire ให้เพื่อนได้ แบบดูศัตรูได้แบบทุกทิศทุกทางอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเวลาเราโดนแบบยิงเจ็บจริงๆ ไม่ไหวเนี่ยค่อย warp กลับมา reset อีกทีหนึ่งแล้วค่อยออกกลับไปยิงใหม่ feel ก็จะแบบออกไป outplay หามุมยิง เจ็บกลับมา reset ออกไปหามุมยิง เจ็บกลับมา reset ออกไปหามุมยิงก็จะประมาณเลยเลย warp กลับไป warp กลับมา แต่ที่ต้องระวังเลยก็คือ อย่าตายก็พอ ถ้าเกิดเล่นเสี่ยงอย่างผมเนี่ย อย่าตายก็พอ ไม่งั้นก็จะโดนเพื่อนด่าว่าทำไมมึง push ดันออกไปอยู่คนเดียว ไปตายคนเดียวอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเพื่อนมันจ้องจะเล่นอยู่แล้ว ถ้าเกิดเวลาคุณออกไปเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังด้วยว่าอย่าไปตาย แล้วก็สำหรับในส่วนของ Ultimate Skill ของผมเนี่ย นอกจากจะใช้วิ่งพาเพื่อนเข้าวง พาเพื่อนน็อกกลับมาชุบ หรือเอาไว้ใช้เดินทำนู่นทำนี่แล้วเนี่ยสำหรับผมก็คือเป็นช่วยในการ outplay เพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนกันไอ้เหี้ยจะ outplay ไปไหน ก็คือเหมือนกันเลย แต่อันนี้ก็คือจะเป็นระยะไกลหน่อย ปกติถ้าเกิดเราใช้สกิล tag เนี่ยเราจะเล่นแบบใกล้ๆบ้านใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราจะใช้ ulti ไป warp ไปหาเล่นมุมแปลกๆที่ไกลๆบ้านเลยไปทิ่มบ้าน warp ไป third warp ไปเป็น third party อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เล่นแบบคอยต่อตี้นู้นทีทีมนี้ที พอเจ็บเราก็เหมือนเดิมเลย warp กลับมา หลบเข้าประตูกลับบ้าน reset แบบเข้า loop เดิมเลย outplay หามุมยิง เจ็บกลับไป reset ออกไปยิงใหม่ loop เดิมเป๊ะ แต่อันนี้ก็คือแบบจะเล่นแบบได้ไกลขึ้นนะ ulti ถ้าเกิดใช้ ulti เล่น แล้วก็เหมือนเดิมเลยก็คือต่อให้ใช้ ulti เล่นไปไกลเท่าไหนเนี่ยก็คืออย่าตาย ถ้าตายนี่ก็คือลำบากเพื่อนเหมือนเดิม เพื่อนแม่งก็ด่าเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอย่าตาย แล้วก็ถ้าเรา warp เล่นเพลินๆไกลๆอย่างเงี้ย สิ่งที่ควรระวังก็คือเราต้องทิ้งคนเฝ้าบ้านไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดไม่มีคนเฝ้าบ้านเนี่ย ก็อาจจะมีการมาดัก portal claim บ้านเราก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังไว้ด้วยนะสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าเพราะยิ่งวงเล็กๆเนี่ยทุกคนเขาก็อยากมีบ้านอยู่ประมาณนี้ ก็จบกันไปนะสำหรับ Wraith ว่าทำไมมันถึงเก่ง แล้วก็เป็นตัวนอก meta ที่น่าสนใจเหมือนกัน เผื่อคนเบื่อแบบเล่นแอสเล่นเอาเตอร์เบื่อแก๊สแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบใช้พอหลบแก๊สหลบนู่นหลบ trap หลบนี่ได้อะไรนิดนึงในการตีบ้านนะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยตัวมันค่อนข้างจะเก่ง outplay ก็พยายามหาทำกันให้เยอะกันสักหน่อย เวลาเล่น Wraith อะ take space อะไรอย่างเงี้ย หาที่เล่นกันแบบนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ อย่าตายก็พอแค่นี้เลย อย่าตาย เวลาออกไป outplay เนี่ยอย่าตาย ฝากไว้แค่นี้เลย ทีนี้ก็ไปดู gameplay ของผมกันแบบสักนิดนึงแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาลองพากย์เสริมไประหว่างเล่นนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
Dropping in, hang on.
อันนี้โดดลงมาก็ phase แรกก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็แค่ฟาร์มไปตามปกติเลย หาปืนที่ชอบหาอะไรที่ชอบ
ได้ช็อตหลอกมันเฟี้ยวเลยอ่ะเพราะว่ามันนวลเนียกันอย่างเดียวแล้วเพื่อนกูให้ชุบอย่างเดียวเลย
ทำที่อะไรไม่ได้อะ Rifle Charge อยากเล่นนะ แต่ว่าเล่นกับ Wraith แล้วแม่งไม่พิ้ว
กูรู้สึกว่ากูต้องถ้าถ้าถ้ามีถ้าเล่นถ้ามี
ปืนมันหนัก ตัดมาที่ตรงนี้ก็คือสแกนวงแล้ววงมันจบเมืองนี้พอดี ก็เลยเข้าโพไวเลย มาหาบ้านเล่น แต่ถ้าเกิดมีแก๊สเลยเราจะเข้าโพโหดกว่านี้กูดูทรง
โอ้เราไม่ฉีดได้เหรอ
แต่นี้น่าจะได้อยู่ support สอง ก็ตามที่ผมบอกไปเลยก็คือถ้าเกิดมีแก๊สแล้วมาเล่นเข้าโพไวเนี่ยก็คือจะเล่นสบายมากสำหรับ meta นี้ เพราะแก๊สมันค่อนข้างจะน่ารำคาญแล้วก็แบบ stun ก็โหดง่ายดี slow ก็โหด damage ก็แรง แก๊สก็กว้าง มันก็เลยเข้าโพโหดมาก แต่อันนี้ก็ไม่มีก็ไม่เป็นไร
ไปทางไหนดีวะทางนี้ดีกว่า
Leaving my mark on this world.
ลงมามึงขึ้นรถเลยนะใคร ใครสมมติเพื่อนน้องสองแล้วเฮ้ยเอาเฮ้ยหลังมา
Care package coming.
นู่นนู่น
โอ้โดนฝั่ง
สัตว์
Reloading.
ยิงไปก่อนยิงไปก่อนโดนไม่โดนยิงไปก่อนไปไปคุมฝั่งนู้นให้คุมตรงนู้นให้ไม่คุมเลยหลายทิศวะ
Need to recharge my shields.
โดน
สัตว์กำลังเต้นอยู่กับเพื่อนเลย
โอ้โหเหี้ยเจ็บไม่มีนั่นด้วยนี่หว่าไม่มีแอมนี่หว่าไม่ได้โอ้ เปลืองนะ
Play inside, play inside.
เพลงไซอ่ะ
อ่ะ
โอ้ ระบบ
Amp over here. Follow the tunnel.
ในช็อตนี้ก็คือผมก็ ulti ไปเอา airdrop ตามปกติเลย จะได้ safe safe ที่จริงก็สามารถมอง airdrop ได้ก่อนนะ จะได้รู้ว่าใน airdrop เนี่ยมันมีอะไรอยู่ แต่อันนี้ก็คือวิ่งไปเอาเลยเพราะว่าผมรู้ว่าถ้าเกิด ulti ไปอย่างนี้ยังไงก็ได้ airdrop แน่นอน แล้วก็แบบทิ้งปืนไว้ที่บ้านด้วย จะได้ไม่ต้องไปทิ้งปืนไว้ตรง airdrop
เก็บแพ็กเก็บแพ็กเหรอ
ไม่พี่เอานี่
เก็บประเทศเหรอ
Triple Take เดี๋ยวเล่น
อ๋อ
Triple Take
อ๋อเอามึงเล่นเหรอ
อืมเอามาละ
ได้กลับไป
เอาเอา amp นั้นมาให้กู
มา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 
เอานี่มา
Amp over here.
แล้วมึงดอกทำไมวะเอาไป
อะไรอะ Give me your amp เอาเปล่า
ใช่เหรอ
อันนี้ก็คือเพื่อนมันก็ต้องการ amp ลด cooldown กัน เพื่อนมันก็เลยบอกว่าเดี๋ยว drop ให้ตอนวงท้าย drop ให้กูด้วย
แอมไหนแอมมึงอะนะ
เออน่าจะ amp กูละ amp ลด cooldown
Already inside.
แล้วมึงมีคูณสองคูณสี่ยังมี
อันนี้ก็น่าจะเริ่มมี fight กันเกิดขึ้นแล้ว
I hear sound.
อะไรวะ
เยอะเหรออะไรไม่รู้
Enemy spotted.
ตรงนี้ก็คือพอผมเห็นว่ามีคนอยู่ตรงนี้ผมก็พยายามที่จะออกไปเล่นเอาเพนะ ไปเล่นตรงใต้สะพานนั่นแหละ ไปหามุมยิงตอดเขา แต่มาปะเจอคนก่อน
Coming in. I set the portal.
กล่องทองเลยอะ
แล้วโดนซวยด้วย โดน Repeater ยิงเข้าหัวไปโคตรแรง นัดเดียว
เฮ้ยมีคนตีมาแล้ว
No shields.
Close, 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 okay? Close, bro.
โอเคโอเคเห็นแล้วนี่มาใกล้ละมาใกล้ละ
ยังอยู่นะ ทีนี้ก็รู้แล้วว่าตรงนั้นเขามาเคมใต้สะพานไป ก็ต้องกลับมาเล่นที่บ้านเหมือนเดิม
มีคนใกล้เลยบีมันใกล้ๆเราเลยอะใต้ตีเราเลยอะเพื่อนกูเห็น
ใช่เหรอ
เออมันมันมันโดดลงมาแล้วมันโดดเข้ามาแล้วโค้ดเลยเพื่อนบอกอยู่แล้วอุ้ยนั่นไงเฮีย
Frag out.
เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ย
Portal here.
ไม่ตรงนี้ก็มีนะตรงหน้าหน้านี้ก็มีนะ
I can ulti that.
อินไมมามาอินไมมาวัน
อันนี้ก็คือผม drop amp ให้เพื่อนไปแล้วจังหวะนั้นเพื่อนแม่งปา ulti พอดีด้วย
I knocked one there. I cracked, I cracked. Give portal.
เล่นได้เล่นได้
ก็แตกหนึ่งเข้าหัว
โอเค you can play you can play ไอ ที พี
กูกูดูตรงบ้านนี้ให้
Can we try to wipe this?
Punching a tunnel.
นะเพื่อนบ้านนี้มีคนสองตีสองตีสองตี
ผมเล่นกับเพื่อนนะ
โอเค
Portal's ready.
ไปเลยไปด้ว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 ย
ผมหนึ่งผมสอง
เข้ามาเข้ามาเข้ามามันอุ้ยกูโดนกูโดน
สลัดเพย์เมื่อกี้นี้ก็คือตามภาพตามคอเลยเพื่อนมันคอบอกว่า ulti ไปก่อแตก แล้วผมก็บอกว่าเล่นได้เลยกูมี ulti ผมก็เลยรีบปั๊ม ulti แล้วก็เล่นต่อกับเพื่อนเลย เข้าไหนอ่ะ เข้าบ้านเข้าบ้านบ้านมึง
โอ้เหี้ยกูจะตายกูตายอีฟาดอีกตี้หนึ่งกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
Revive him.
ไม่ชุบกูล่ะอ๋อมันเอาไปไหน
อันนี้ผมก็มาพยายามค้ำให้เพื่อนนะเพราะเหมือนจะมีคนพยายามเข้ามาตีบ้านเรา แต่เขาก็หนีไปก่อน
ไอ้คิตตี้เนี่ยไม่ไม่หยุดเลยเว้ย
Reloading. We should go there.
ไอวิตี้ตรงเนี้ย
Target over there. Opening broken enemy shield. I've reached max level. Only one way left to go.
ไหนวะตี้ ไหนวะ
Uh, okay, portal.
Every little choice changes the path.
Wait.
อะไรวะ โอเค เอาเก็บไว้ก่อน ไอวิตี้ตรงเนี้ยเนี่ย
Watching that spot. Enemy void nexus.
เนี่ยเนี่ย
Target over there. Cancel that.
เข้าหัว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  มันเจ็บเหมือนกันนะ
To go zone, guys.
เชี่ยกูยิงมันหนีมา
We need to go zone.
ก้ามัน
อะไร
มาเล่นมาเล่นกับผมมาเล่นกับผม
ไหนมึงไหน
ต้องหินต้องหิน
เดี๋ยววิ่งอยู่
มาเล่นตรงนี้
กูได้ยินเสียงคนดึงสลิงพี่คนดึงสลิงขึ้นไป
Is this house in zone?
ก็ต้อง
คอแตก
ที่นี้นี่ก็คือได้มาเล่นแล้วก็คือสบายเลยนะเพราะเหมือนไม่มีใครอยากมาเคลมตรงนี้เลยตรงก้อนหินเนี่ยทุกคนแบบบินเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้น ก็คือเลยสบายไปเลยฝั่งผม
ยิงยากว่ะ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้เรามาเล่นตรงนี้ได้
ตรงไหน
มาเล่นฝั่งนี้ได้ชิวๆเลย
เห็นไหมอันนี้ก็คือชิลละวงบีบมาทางนี้ด้วย
โอ้ย ซ้ายมี
โหมันมันแคมไม่นั่นแล้ววะ
Target spotted.
โคดูขวาอยู่ดูขวาอยู่ โอเคขวาขวาตรงหน้าต่าง ยังไม่อัพแอมแล้วกัน
Can you pull
ยังไงวะ
the left side? I can
เออเมื่อยวะ
I can bubble, okay?
โอ้โห เอาหน่อย
จะทำอะไรเนี่ย
มันบอกให้พอเข้าไปทางนี้แล้วมันจะบับเบิ้ล
อันนี้ก็คือตามคอเลย เพื่อนบอกให้ไปเล่นซ้าย ที พี ไปแล้วก็เดี๋ยวมันจะ bubble กันให้อีกทีนึง
Portal's ready.
ไม่ได้เปิดเลยวะเฮียมันชึบชึบชึบเลยอ่ะ
ตาย
โอเคสวย
timing เขายิงกันเสร็จพอดี ก็ถือว่าได้ kill ฟรีไป
โอ้เพื่อนรู้ของอยู่
Two team in the house. Relax, relax, relax.
บนบนราคาบน ราคา
It's not
มาแล้วมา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 
บนราคา
Okay, guys, come back, come back.
เฮียกูมีระเบิดเพื่อนอะไร comeback ว่ะ
อ่าอ่ากูกูกลับได้กูกลับได้
ปาระเบิดขึ้นไป เอาไงเอาไงเอาไง
กูกลับได้อยู่แล้ว
โอกาส
อันนี้ผมก็ถอด scope เล่นเลย เพราะว่า Triple Take เนี่ย bump ใกล้ๆมาก็แรงเหมือนกัน
ไม่ก่อนเอาตัว
เออเออ
They need to fight, they need to fight.
Void jumping.
แต่ว่านี้ผมว่าผมเล่น safe เกินไปหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดผมมั่นใจมั่นใจแล้วไถบงไถบ้านไปเนี่ย ก็คือน่าจะดูเอา aggressive มากกว่านี้
Frag out.
ล้มหนึ่งเดี๋ยวกูไปเล่นเอง เรื่องเอาเพย์เอาควายเนี่ยกูถนัด
เฮ้ยเหี้ย
แล้วอย่างแถมมีตี้ในบ้านสองตี้เขาตีกันด้วย ยังไงถ้าเกิดผมไป third เนี่ยยังไงก็น่าจะได้อยู่แล้ว แต่นั่นแหละผมค่อนข้างจะ safe ไปนิดนึง
Switching, reviving.
เปิดแล้ว
Melt, melt. Stay back, stay back.
เปิด
Done one.
ลงแน่
อันนี้ก็คือเจ็บก็ออกตามปกติ
กูเนียนอยู่กูเนียนอยู่
เหรอ มันมาใกล้แล้ว ก็แตกมันออกขวาออกขวา ซ้ายหนึ่งเหลือตัวเหลือสองตัว
Me, me, me.
Need ammo.
ตัวเลยตัวหนึ่งตัวไหนวะ
ก็จะประมาณนี้แหละสำหรับสไตล์การเล่นของผม
งงมากเลยไอ้เหี้ยแม่งแยกกันสองสามที
จีจี